We do right. สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ฉันอนุบาลปีที่3ทับหกลับมาพบกับคุณครูก้อยคุณครูรอทอีปกุุโทษอีกครั้งนะคะในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยหรือดูร้อนคะ่ะโรคภัยที่ต้องพึงระวังในหน้าร้อน มากับหน้าร้อนซัมเมอร์นี้ต้องระวังเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้ถึงอากาศอนันร้อนระอุนในช่วงนี้กันอย่างแน่นอนเป็นสัญญาณที่บอกได้ว่าฤด,ดูร้อนได้เริ่มขึ้นแล้วแต่ร้อนๆแบบนี้คงไม่เพียงแต่อากาศที่ร้อนขึ้นแน่ๆเพราะอากาศที่ร้อนขึ้นก็มีผลกระทบให้เกิดความแห้งแรงซึ่งอากาศแบบนี้เหมาะกับการเจริญเติบโต,ตของเชื้อโรค โดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรียจึงส่งผลให้ซัมเมอร์นี้เราต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตนั่นก็เพราะว่ามีโรคที่แอบแฝงมากับหน้าร้อนมาดูกันดีกว่าว่ามีโรคอะไรที่ทำให้เราต้องระมัดระวัง โรคอุจจาระร่วงเฉียบพันโรคอุจจาระร่วงเฉียบพันเกิดจากการรับประทานอาหารหรือน้ำดื่มที่มีเชื้อแบคทีเรียไวรัสโปโตโซวัวพยาธิทำให้เกิดการถ่ายอุจจาระเหลวถ่ายเป็นมูกเลือดโรคอุจจาระร่วงเฉียบพันธุ์เป็นโรคที่พบบ่อยโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีสุขคตอนามัยที่ไม่ดีและเรียกว่าไม่สะอาด ผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้จะถ่ายอิจจาระเหลวหรืออุจจาระเป็นน้ำผู้ป่วยส่วนใหญ่มีอาการไม่รุนแรงนะักและมักหายได้เองส่วนใหญ่แล้วจะพบในช่วงหน้าร้อนและอากาศร้อนทำให้อาหารและน้ำดื่มเสียง่ายและทำให้เกิดเชื้อแบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุของโรคอุจจาระร่วงเฉียบพันนั่นเอง 2. องโรคอาหารเป็นพิษ โรคอาหารเป็นพิษติดต่อโดยการรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนเชือ้อมักพบในอาหารปรุงสุกๆดิบๆซึ่งมีอยู่ในทั้งเนื้อสัตว์ไข่รวมทั้งอาหารกระป๋องอาหารทะเลนมที่ไม่ผ่านการฆ่าเชือ้อหรืออาหารที่ปรุงจริงไว้เป็นเวลานานซึ่งคนที่ได้รับเชื้อเข้าไปมักมีไข้ปวดท้องซึ่งเชื้อที่ได้รับ ทำให้เกิดการอักเสบที่กระเพาะอาหารและลำไส้จึงทำให้มีอาการปวดท้องปวดเมื่อยคลื่นไส้อาเจียนอุจจาระร่วงหรือมีการติดเชื้อจากอวัยวะอื่นเช่นข้อกระดูกถุงน้ำดีหัวใจปอดไตเย,ยื่อหุ้มสมองไปจนถึงโลหิตเป็นพิษซึ่งหากเกิดในทารกเด็กเล็กผู้สูงอายุจะมีอาการทำให้ ถึงขั้นเสี่ยงชีวิตได้เลยค่ะ 3. โรคปิดเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียหรือมีบาซึ่งสามารถติดต่อได้ผ่านการรับประทานอาหารผักดิบรวมถึงน้ำดื่มที่มีการปนเปื้อนเชื้อหากติดเชื้อก็มักจะมีไข้ปวดท้องปวดแบบเบงถ่ายอุจจาระบ่อยและอาจจะทำให้อุจจาระมีมูกหรือมูกเลือด สี่โรคอะยิวาตกโรคเกิดจากเชื้ออะยิวาตกโรคซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ติดต่อจากอาหารและน้ำดื่มที่มีเชื้อโรคปนเปื้อนอยู่ซึ่งหากติดเชื้อโรคนี้จะทำให้เราถ่ายอุจจาระครั้งละมากๆโดยไม่มีอาการปวดท้องแต่อย่างใดอาการจะขาดน้ำและเกลือแร่อย่างรวดเร็วเช่นกระหายน้ำอ่อนเพลีย er, ปัสสาวะน้อยชีพจรเต้นเร็ว ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดภาวะช็อกหมดสติจากการเสียน้ำและในบางรายที่มีอาการรุนแรงอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ โรคไข้ไทฟอยด์หรือไข้ราษสา์น้อยอีกหนึ่งโรคที่สามารถติดต่อจากอาหารและน้ำดื่มที่ปนเปื้อนเชื้อโรคซึ่งเจ้าโรคไทฟอยด์จะทําให้ผู้ป่วยมีไข้ปวดหัวปวดเมื่อยเบื่ออาหารและอาจจะท้องผูกได้นอกจากนี้เชื้อปนก็อาจจะปนออกมาจากอุจจาระและปัสสาวะเป็นครั้งคราวทำให้เราเป็นพาหะนำโรคหก โรคพิษสุนัขบ้าือโรคกลัวน้ําส่วนใหญ่มักเกิดจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เป็นพาหะานําโรคมาสู่เราซึ่งมักพบเชื้อจากสุนัขและแมวโดวยสามารถติดต่อได้จากการโดนกัดหรือจูกเรียบริเวณที่มีแผลถลอกหรือแม้แต่น้ําลายสัตว์ที่มีเชื้อเข้าตาปากจมูกซึ่งหากถูกกัดให้รีบล้างแผลด้วยสบู่หรือน้ำสะอาดหลา,หลายครั้งแล้วรีบไปพบแพทย์ เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันและแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทราบเพื่อเข้าควบคุมโรคในพื้นที่ทันทีซึ่งหากไม่ได้รับการรักษาผู้ป่วยจะมีอาการภายใน15-60ถึง60วันซึ่งบางรายอาจใช้เวลานาน,านเป็นปีเลยและเนื่องจากปัจจุบันโรคพิษณักป้ายังไม่มียารักษาจึงทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตภายใน2-7ถึง7วันหลังแสดงอาการ ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำเพื่อหลีกเลี่ยงโรคต่างๆในหน้าร้อนนี้ได้แก่าการเลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ไม่รับประทานอาหารที่มีมแมลงวันตอมหากยังไม่ได้กินก็ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นหรืออุ่นให้ร้อนก่อนกินใช้ช้อนกลางในการกินอาหารร่วมกันล้างมือทุกครั้งก่อนกินอาหารและสุดท้ายคือการดื่มน้ำที่สะอาดน้ำดื่มบรรจุภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายอ,อยออหรือน้ำต้มสุก จะเห็นได้ว่าเกือบทั้ง6โรคที่ต้องระมัดระวังในซัมเมอร์นี้ส่วนใหญ่จะเป็นโรคติดต่อที่สามารถติดต่อผ่านการรับประทานอาหารและน้ำดื่มยิ่งพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำยิ่งมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดโรคระบาดของโรคติดต่อทางอาหารและน้ำจึงขอเตือนให้ระมรัดระวังความสะอาดหรืออาหารน้ำดื่มเป็นพิเศษนะคะต่อไปเป็นภาระงานของเด็กๆคะ่ะงานของเด็กๆวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆนะคะเขียนเครื่องหมายกากระบาททับคำตอบที่ถูกต้องค่ะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย